เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนตุลาคมในเรื่องของความรักการงานการเงินของชาวราศีกุมภ์นั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงในอดีตไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันอนาคตนะคะของชาวราศีกุมภ์นั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของไพ่ใบแรกในอดีตของชาวราศีกุมภ์ก่อนเลย ก็คืออัศวินถือไม้ Wheel of Fortune The Emperor 1ดาบแล้วก็ต่อมาด้วย The Empress นั่นเองนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกุมภ์นะใบนี้บอกให้รู้ว่าในเรื่องของการทำงานชาวราศีกุมส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างที่จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะบางคนลงพื้นที่บางคนไปสัมมนาหรือมีการเดินทางกับยวดยานพาหนะหรือเดินทางไกลค่อนข้างเยอะนี่แหละในส่วนของงานของชาวราศีกุมภ์นะคะหรือบางที connection นะคะของชาวราศีกุมอาจจะอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศหรืออะไรเงี้ยก็ จำเป็นที่ต้องไป เดินทางนะคะในเรื่องของธุรกิจบางคนอาจจะมี business trip หรืออะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะบางทีชาวราศีกุมเดินทางเยอะหรือค่อนข้างที่จะทำงานมีการเดินทางเยอะก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักสักเท่าใดนักนะคะความรักของชาวราศีกุมส่วนใหญ่ในอดีตจะเป็นความรักทางไกลเป็นคนต่างจังหวัดกันหรือต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะจะเป็นส่วนใหญ่ ต่อมาก็จะเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะสำหรับไพ่ใบนี้เป็นกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งความรักของชาวราศีกุม ในส่วนของการที่ชาวราศีกุมนะคะคุณเป็นคนที่รักแล้วก็ทุ่มเทเอาใจใส่ดูแลคนรักได้เป็นอย่างดีในอดีตที่ผ่านมานะคะสิ่งที่คุณเคยทำสิ่งดีๆกับคนที่คุณรักคุณจะได้กลับ มาอย่างแน่นอนได้ตอบแทนกับสิ่งที่คุณทำสิ่งดีๆนะไม่ว่าจะเป็นการดูแลเขาเป็นการรักกันเอาใจใส่คนที่คุณรักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะถึงแม้ว่ามันจะเป็นไพ่ในอดีตไปแล้วก็ตามนั่นคือสิ่งที่ชาวราศีกุมเพียรพยายามทำมาตลอดในอดีตที่ผ่านมาและคุณจะได้รับผลดีนั้นกลับมาหาคุณนะคะนะคุณทำกรรมดีคุณจะได้รับกรรมดีนั้นกลับคืนมาหาคุณอย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของคนที่ทำให้ชาวราศีกุมนั้นเจ็บช้ำน้ำใจหรือคนที่หักหลังคนที่แทงข้างหลังคนที่นอกใจคนที่ทำให้คุณเสียใจในช่วงอดีตที่ผ่านมาคุณไม่ต้องไป เจ้าคิดเจ้าแค้นหรือว่าแก้แค้นหรืออะไรเลยนะคะขอให้คุณใช้ชีวิตของคุณไปนะคะแล้วก็คุณแค่มองดูนะคะว่าผลของการกระทำของเขาเหล่านั้นมันจะเป็นยังไงนะคะคือกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอถึงแม้ว่าจะช้าบ้างแต่ก็ไม่เป็นไรคุณแค่มองดูก็แล้วกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะที่เขาเคยทำกับคุณเขาก็จะได้รับผลนั้นแหละนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Emperor ไพ่ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกุมนะคะร้อยละ 70% นะเคยคบหาดูใจหรือกำลังคบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมอยู่ในตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะเขาอาจจะเป็นผู้ชายที่อายุมากกว่าผู้หญิงชาวราศีกุมด้วยซ้ำไปมีวุฒิภาวะมีฐานะทางการเงินนะคะมีความมั่นคงในระดับหนึ่งทั้งในเรื่องของฐานะการเงินทั้งในเรื่องของทรัพยากรทั้งในเรื่องของ ความมั่งคั่งหน้าที่การงานหรืออะไรประมาณนี้นะคะนี่แหละเขาสามารถดูแลปกป้องคุ้มครองชาวราศีกุมได้ทุกครั้งที่คุณอยู่กับเขาคุณก็จะรู้สึกว่าปลอดภัยรู้สึกว่ามีความมั่นคงทางด้านการเงินทางด้าน ความเป็นอยู่ของคุณนะตั้งแต่คบกับเขาหรือตั้งแต่แต่งงานมีครอบครัวกับเขาคุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมั่นคงขึ้นนะหรือฐานะทางสังคมฐานะของคุณดีขึ้นอะไรก็ว่ากันไปก็ได้เช่นเดียวกันและร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ที่เหลือนะผู้หญิงชาวราศีกุมอาจจะคบหาดูใจกับประเทศเดียวกันกับคุณนั่นแหละหรือผู้ชายชาติเดียวกันกับคุณนะคะแต่เขามีหน้าที่การงานที่น่าเกรงขามก็ได้เช่นเดียวกันนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นทหารตำรวจข้าราชการนักการเมืองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีกุมไพ่ใบนี้ก็ประมาณว่าทุกครั้งที่คุณมีความรักคุณให้ความสำคัญกับการปกป้องการดูแลเอาใจใส่คนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีและคุณชอบที่จะเป็นเหมือนเป็นช้างเท้าหน้าเป็นคนที่เหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยนะคะคุณจะสามารถดูแลปกป้องคนที่คุณรักได้เป็นอย่างดีด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ผู้ชายชาวราศีกุมจะชอบคนที่แบบอายุน้อยกว่าตัวเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Eight of Swords ใบนี้นะคะเป็นเหมือนประมาณว่าถ้าชาวราศีกุมคนใดในอดีตที่ผ่านมาเดินทางหรือไปทำงานที่ต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนต่างที่อะไรเงี้ยจะเหมาะมากๆกับชาวราศีกุมนะคะบางทีในช่วงตอนแรกมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างในเรื่องของวีซ่าในเรื่องของภาษาในเรื่องของอาหารการกินหรืออะไรเงี้ยพอคุณไปอยู่ที่นั่นแล้วคุณจะรู้สึกว่ามันชีวิตมันก็ต้องเรียนรู้ที่จะปรับตัวนะคะชาวราศีกุมสามารถปรับตัวได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็เป็นชาวราศีที่บางทีอาจจะต้องพัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนไปได้ดีถิ่นที่อื่นนะคะต่างจังหวัดหรือต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวราศีกุมนะคะนะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะคือคุณเป็นคนที่มั่นใจตั้งใจที่จะทำอะไรแล้วคุณจะทำให้สำเร็จนะคะไม่มีใครมาล้มเลิกความพยายามหรือความสามารถของชาวราศีกุมได้ นะคะเป็นคนที่กล้าลุยกล้าคิดกล้าตัดสินใจและเด็ดเดี่ยวมั่นคงมากๆนะคะ กล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความพยายามมากๆและก็ความพยายามนี่แหละไม่เคยทรยศชาวราศีกุมเลยสักวันเดียว ต่อมาเป็นไพ่ The Empress ใบนี้ผู้หญิงชาวราศีกุมในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะคุณรักสวยรักงามเป็นพิเศษโดยเฉพาะคนที่แต่งงานนะคะแล้วก็สามีเลี้ยงดูอุ้มชูคุณเป็นอย่างดีเขารักเทิดทูนบูชาคุณเหมือน ใส่พานแล้วขึ้นหิ้งไว้เลยอะไรประมาณนั้นดูแล take care คุณเป็นอย่างดีคุณอยากได้อะไรคุณอยากจะไปทำสวยคุณอยากจะไปสปาทำเล็บทำผมเกี่ยวกับความสวยความงามเขา support คุณได้เป็นอย่างดีนะคะและอีกแง่มุมหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าชาวราศีกุมคนใดมีความปรารถนาอยากที่จะมีลูกไว้สืบสกุลมีโอกาสนะคะว่าชาวราศีกุมในช่วงนี้เหมาะแล้วนะคะในช่วงเดือนตุลานะคะพฤศจิกาธันวาประมาณ3เดือนนี้นะคะก็จะเหมาะกับการที่ชาวราศีกุมนั้น สามารถที่จะมีลูกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะตุลาพฤศจิกาธันวานะคะ ต่อมาสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะแต่งงานเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีสามีแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วอะไรประมาณนี้แต่รู้สึกว่าสามีอาจจะไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะคะอาจจะไปมีเมียน้อยหรืออะไรประมาณนี้แล้วชาวราศีกุมนะคะในฐานะของเมียหลวงหรือเมียตามทะเบียนสมรสอะไรเงี้ยคุณอาจจะไปจับได้หรืออาจจะไปรู้นะคะว่าสามีของคุณแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยทั้งที่คุณดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านดูแลลูกๆหรือ อะไรในบ้านนี่ก็เหนื่อยพออยู่แล้วยังก็ต้องมาตามเก็บตามรัง อะไรกับสามีอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันหรือคุณไปล่วงรู้ว่าเขานั้นแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะต่อมาผู้ชายชาวราศีกุมมีดวงที่ประมาณว่ามีนาลีอุปถัมภ์นะนาลีอุปถัมภ์อาจจะมาในรูปแบบของแฟนนะคะ ในรูปแบบของภรรยาในรูปแบบของแม่ในรูปแบบของเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือจะสามารถ support อุปถัมภ์ค้ำชูชาวราศีกุมผู้ชายได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะถ้าช่วงนี้คุณต้องการการสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูจากใครสักคนหนึ่งขอให้ไปขอความช่วยเหลือจากเพศหญิงจะได้รับความช่วยเหลือมากกว่าเพศชายนั่นเองนะคะ โอเคนี่คือไพ่ในอดีตนะของชาวราศีกุมส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีเมษราศีธาตุลมนะคะ อาจจะมีธาตุดินเข้ามาด้วยอาจจะไม่เยอะนะ ของ Wheel of Fortune นะคะ ต่อมาเป็นไพ่ปัจจุบันของชาวราศีกุมนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือมีไพ่ดีไพ่เสีย โอเคดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย1เหรียญ1ถ้วย1ไม้ว้าว4ดาบแล้วก็ต่อมาด้วย2เหรียญนั่นเองนะคะมาดูกันที่ไพ่1เหรียญกันเลยไพ่1เหรียญใครๆก็รู้เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรือมีโอกาสว่าชาวราศีกุมจะได้เงินก้อนเงินสักก้อนหนึ่งต้องได้แน่นอนนะคะแต่อาจารย์ขอพูดว่า เงินก้อนของแต่ละคนนั้นมันปริมาณแตกต่างกันนะคะขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนหรือรายได้ของแต่ละบุคคลนะคะจะมาบอกว่าเงินก้อนเนี่ยโอ้โหจะต้องเป็นล้านล้านเป็น2ล้านเป็น10ล้าน20ล้านอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ใช่สำหรับคนที่แบบอาจจะฐานะหรือพื้นฐานทางเงินเดือนอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเช่นเดียวกันแต่มีโอกาสว่าชาวราศีกุมจะได้จับเงินก้อนแน่นอนนะบางคนอาจจะได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะบางคนอาจจะได้จากการที่แบบไปลงทุนหุ้นไปลงทุนที่ดินอะไรไว้ที่นี้ก็อาจจะขายได้กำไรนะคะหรือหุ้นนั้นมันขึ้นแล้วคุณได้กำไรนะคะที่มันงอกเงยได้ผลตอบแทนดีอะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็มีส่วนที่จะเป็นไปได้ที่จะทำให้ชาวราศีกุมนั้นชื่นมื่นชุ่มชื้นหัวใจนั่นเองนะคะอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้นะคะ ประมาณว่าอาจจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักนะคะอาจจะเป็นของขวัญที่แบบเป็นของที่มีมูลค่าบางทีอาจจะมาในรูปแบบของเงินอาจจะมาในรูปแบบของทรัพย์สินเป็นทองเป็นเพชรเป็นอะไรประมาณนี้แต่ของแท้แน่นอนนะคะเป็นของที่มีมูลค่าที่ชาวราศีกุมนั้นปลื้มปิ่มนะคะดู ดูแบบมีราคาขึ้นเลยอะนะคะเพราะว่าทรัพย์สินนี้นะคะต่อมานะคะ Ace of Cup ใบนี้ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกุมสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะคบกันในฐานะแฟนตอนนี้คบกันในฐานะสามีภรรยากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะคู่รักของคุณจะนำความโชคดีมาให้กับชาวราศีกุมในช่วงนี้ด้วยนั่นเองนะถ้าคุณแบบว่า เขาเข้ามาเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของคุณถ้าคุณเดือดร้อนคุณมีเรื่องอะไรคุณไปปรึกษาเขามีโอกาสที่เขานั้นจะช่วยเหลือนะคะหรืออุปถัมภ์ support ชาวราศีกุมได้เป็นอย่างดีด้วยนี่แหละคือคู่ที่มาเสริมดวงนะคะเสริมบารมีให้กับชาวราศีกุมนั่นเองนะคะนี่แหละคือข้อดีของไพ่หนึ่งถ้วยด้วยนั่นเองนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเข้ามาในชีวิตแล้วตั้งแต่มีเขาชีวิตคุณมันถูกเติมเต็มขึ้นชีวิตคุณมันดีขึ้นฐานะทางการเงินฐานะทางสังคมหลายๆอย่างของชาวราศีกุมมันดีขึ้นอะไรประมาณนี้คุณอาจจะรู้สึกแบบนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันต่อมาเป็นไพ่หนึ่งไม้ ในช่วงปัจจุบันของชาวราศีกุมใบนี้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงาน ถ้าเกิดว่าชาวราศีกุมนะคะได้รับการหยิบยื่นโอกาสได้มีโอกาสอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งในการทำงานบางคนอาจจะโอ้คุณลองทำงานนี้ดีดูสิเขากำลังเปิดรับสมัครงานนะมีคนหยิบยื่นโอกาสมาให้คุณลองทำดูสิบางทีคุณควรที่จะรับโอกาสนั้นเอาไว้นะคะเพราะว่าโอกาสดีๆนั้นไม่ได้มีเข้ามาง่ายๆนะคะหรือไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆยังไงก็พิจารณาเอาไว้ด้วยก็ดีนะคะ เพราะว่าอาจารย์มั่นใจว่าชาวราศีกุมมีความรู้ความสามารถมากพอที่จะเทคนะคะหรือว่าที่จะเอางานนี้แล้วก็เอาไปสานต่อแล้วก็สามารถทำให้ ในชีวิตของคุณมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะก็ได้เช่นเดียวกันลองพิจารณาดูนะคะ นะ โอกาสในเรื่องของการทำงานต่อมาเป็นไพ่สี่ดาบสำหรับไพ่ใบนี้นะในความสัมพันธ์บางคู่เป็นความสัมพันธ์ที่บางทีอาจจะเป็นตัวชาวราศีกุมหรือคนรักของชาวราศีกุมก็ได้ที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะบล็อกอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะไม่ว่าจะเป็นบล็อกเบอร์บล็อก Facebook Instagram Twitter Line หรือทุกช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะอยู่ในช่วงของพักใจมันอาจจะอยู่ในช่วงของการอยากห่างกันสักพักหนึ่งนะคะอยากลองใจว่าตัวเองนั้นยังรักแล้วก็รู้สึกดีๆกับเขาไหมทั้งๆที่เขาอาจจะทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอาจจะทำให้คุณนั้นเสียใจหรือให้โอกาสไปหลายครั้งแล้วเขาก็ยังทำผิดซ้ำๆเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะบางทีคนเรามันก็รู้สึกเหนื่อยนะกับการที่ให้อภัยกับเรื่องเดิมๆซ้ำๆนั่นเองนะคะ นะ บางทีความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้จบลงทีเดียวนะคะสำหรับไพ่ใบนี้แต่เป็นการพักใจมันเป็นการห่างกันสักพักหนึ่งนะคะแต่ถ้าความสัมพันธ์แบบนี้แล้วก็ฝ่ายหนึ่งไม่มีการปรับปรุงตัวไม่มีการอะไรมันอาจจะห่างหายกันไปหรือเงียบหรือเลิกกันไปเงียบเลยก็ได้ ต่อมาเป็นไพ่สองเหรียญ ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีกุมพยายามที่จะหมุนเงินนะคะ หมุนเงินส่วนนี้ให้มันไปชนเดือนกับตรงนี้หมุนเงินตรงนั้นให้มา support กับตรงนี้หรืออะไรประมาณนี้นะคะพยายามที่จะให้มัน balance มากที่สุดในแต่ละเดือนอันเนี้ยนะคะก็ทำให้ชาวราศีกุมเหนื่อยได้เหมือนกันไหนจะเป็นค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ไหนจะเป็นค่าเลี้ยงดูลูกไหนจะเป็นค่าเทอมค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวนะค่ารถค่าบ้านหรือค่าอะไรก็แล้วแต่นะคะนะค่อนข้างที่จะมีการหมุนเงินอยู่ในช่วงนี้นั่นเองบางคนชาวราศีกุมนะคะมีการวางแผนว่าเอ๊ะอยากจะไปกู้เงินในระบบนะคะมีอะไรบ้างล่ะอาจจะเป็นสินเชื่อธนาคารนะคะกู้เงินธนาคารเพื่อสินเชื่อทางการเงินเพื่อที่จะเอามาซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน หรือซื้ออะไรก็แล้วแต่เอามาประคับประคองธุรกิจหรืออะไรประมาณนี้มีโอกาสว่าชาวราศีกุมหลายคนกำลังคิดอยู่ในช่วงนี้ในเรื่องของการไปกู้อยู่ก็มีเช่นเดียวกันนะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ชาวราศีกุมบางคู่นะขีดเส้นใต้นะสำหรับบางคู่นะคะไม่ใช่ทุกคู่นะ ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญแบบ on on off off เดี๋ยวดีเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวทะเลาะกันเดี๋ยวก็กลับมาคบกันอีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตัดบัวก็ยังเหลือใยนะคะก็ยังกลับมาคบกันแล้วก็เบื่อกันแล้วก็เลิกลากันแล้วก็กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่ามีความผูกพันอยู่ในนั้นด้วยนะบางคนอาจจะต้องจำเป็นจำใจที่จะต้องวนกลับมาเจอกันอาจจะเพราะว่าอาจจะมีลูกด้วยกันแล้วนะจะต้องมาส่งเสียลูกค่าเทอมค่าอยู่ค่ากินหรืออะไรประมาณเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกันโอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันนะคะของชาวราศีกุมส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดินนะคะราศีธาตุน้ำราศีธาตุไฟและราศีธาตุลมค่ะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ก็คือในเดือนตุลาคมของชาวราศีกุมนั่นเองนะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนั่นเองนะคะ ใบแรกก็ได้ไพ่ สี่ดาบ Judgment King of Swords The Moon และก็ King of Cup นั่นเองนะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีกุมนะคะบางคนนะคะที่มีงานทำอยู่ในตอนนี้ถือว่าคุณเป็นคนที่โชคดีคนหนึ่งนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าบางคนอาจจะได้รับการพักงานบางคนอาจจะถูกเลิกจ้างบางคนอาจจะว่างงานกระทันหันหรืออะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ยังไงควรที่จะมีงานสำรองนะคะอาจจะทำงานพวกออนไลน์ไปด้วยอาจจะมีเพจนะคะมี YouTube มีทำ TikTok ไปด้วยหรืออะไรเงี้ยพา ให้เราได้แบบมีรายได้เสริมเข้ามาหลายๆทางนะเผื่อแบบวันหนึ่งงานหลักของเราหรือถูกเลิกจ้างหรือว่างานกระทันหันแล้วก็ยังมีงานอื่นมีรายได้ทางอื่นเข้ามาอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะทำมากกว่าหลายงานนี่แหละนะคะจะได้ลดความเสี่ยงในการที่แบบ ไม่ขาดรายได้นั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ยังมีบางคู่ที่มีการบล็อกกันเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะอาจจะเป็นชาวราศีกุมหรือคนรักของชาวราศีกุมที่ในช่วงนี้ถ้างอนกันไม่เข้าใจกันหรือบางทีอาจจะเหนื่อยหรือความสัมพันธ์อะไรก็ตามมีการบล็อกกันเกิดขึ้นก็มีนะคะในช่วงนี้ต่อมาเป็นไพ่ Judgment สำหรับความสัมพันธ์ที่ชาวราศีกุมบางคู่ที่ไม่รู้ว่าเราสองคนนั้นคบกันในสถานะอะไรแต่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นพยายามที่จะระบุสถานะความสัมพันธ์นั้นให้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันคือพูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์สถานะทางความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมนั้นมันจะชัดขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งในอดีตที่ผ่านมานะคะในช่วงที่ ดาวเสาร์นะคะเข้ามาอยู่ในเรือนราศีของชาวราศีกุมทำให้ชาวราศีกุมนั้นทำอะไรดูอึดอัดดูฝืดเคืองดูไม่ราบรื่นสักเท่าใดนักแต่ว่าในช่วงปีนี้ชาวราศีกุมถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของคุณเหมือนตายแล้วมันเกิดใหม่เหมือนชีวิตมันมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นเหมือนต้นไม้ที่มันได้รับน้ำได้รับปุ๋ยอะไรประมาณนี้ชีวิตคุณจะรู้สึกแบบนี้นะคะแล้วคุณจะได้โอกาสดีๆได้มีสังคมดีๆทำอะไรดูราบรื่นมากกว่าปี2ปีที่ผ่านมาของชาวราศีกุมคุณจะรู้สึกได้แบบนี้นะคะมีคนคอย support ดูแลมีคนเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะแล้วก็ไปขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้รับการช่วยเหลือที่ดีมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะต่อมาเป็นไพ่ King of Swords สำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนตุลาคมของชาวราศีกุมโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีกุมมีโอกาสมีเกณฑ์ที่คุณแบบว่ากำลังจะคบหาดูใจกับผู้ชายที่มีบุคลิกที่กล้าคิดกล้าทำนะบางทีเขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้ชายที่โรแมนติกอะไรมากมายนักไม่ได้เป็นผู้ชายที่ปากหวานพูดคำว่ารักตลอดเวลาแต่ทุกๆการกระทำของเขาคือคำว่ารักนะคะที่บอกทางการกระทำให้กับชาวราศีกุมผู้หญิงได้รับรู้นั่นเองแล้วก็อย่างหนึ่งเขาเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันมากๆคิดยังไงก็พูดออกมาเลยอย่างนั้นบางทีคำพูดของเขาอาจจะไม่สวยหรูคำพูดของเขาอาจจะไปทิ่มแทงจิตใจของผู้หญิงชาวราศีกุมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนะในดีมีเสียก็ยังมีเสียมีดีอะไรก็ว่ากันไปมันก็ธรรมดาธรรมชาติของคนนะชีวิตคนเราไม่ได้ perfect อะไรมากมายนักเนาะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาอาจจะมีหน้าที่การงานที่จะต้องใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะทำให้ชีวิตเขาค่อนข้างที่จะจริงจังแล้วก็ซีเรียสแล้วก็เด็ดขาดค่อนข้างเยอะนั่นเองนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีกุมไพ่ใบนี้ก็บอกให้รู้ว่า ในช่วงนี้คุณจะใช้การตัดสินใจค่อนข้างเยอะไม่ว่าการตัดสินใจในการทำงานการตัดสินใจในความรักหรือความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้นะคะคุณค่อนข้างที่จะซีเรียสแล้วก็จริงจังอยู่พอสมควรหรือมีเรื่องให้คุณได้ตัดสินใจยังไงก็ใช้ความถี่ถ้วนละเอียดอ่อนในการที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ The Moon สำหรับไพ่ใบนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความเครียดสะสมค่อนข้างมีเรื่องให้ชาวราศีกุมค่อนข้างคิดเยอะนะคะบางคนนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวคิดเยอะเลยแหละในแต่ละเดือนจะต้องมีการหมุนเงินจะต้องคนนั้นก็มาขอยืมเงินคนนี้ก็จะอยากได้อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ถึงเดือนดียังไม่นั่นเลยคนนี้จะเอาไปใช้ตรงนั้นตรงนี้แล้วมันวุ่นวายไปหมดบางทีชาวราศีกุมโดยเฉพาะคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวคนที่หาเงินเข้าบ้านเนี่ยค่อนข้างเหนื่อยอยู่พอสมควรนะคะแต่อาจารย์เป็นกำลังใจให้นะคุณเป็นคนที่เข้มแข็งดีคนหนึ่งเลยทั้งที่ในใจเหนื่อยเหนื่อยมากๆนะคนรอบข้างอาจจะรู้ว่าคุณเก่งแต่จริงๆแล้วคุณอาจจะเป็นคนที่พยายามอดทนเพื่อคนที่คุณรักเพื่อครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ทำได้นะคะนะบางทีถ้าคุณมีเรื่องเศร้าเรื่องอะไรก็ตามคุณพยายามที่จะปรึกษาคนที่แบบคุณไว้ใจสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยหรือคนรอบข้างครอบครัวของชาวราศีกุมถ้าฟังอยู่นะคะขอให้ถามสารทุกข์สุขดิบของเขาบ้างว่าเขาเป็นยังไงนะทำงานเหนื่อยไหมเป็นยังไงอากาศเป็นยังไงอยู่เงี้ยนะคะไม่ใช่ว่ามาถามเขาแต่เรื่องเงินเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะคือชาวราศีกุมจะค่อนข้างเซนซิทีฟอยู่พอสมควรในช่วงนี้แล้วก็มีเรื่องเครียดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์บางคนอาจารย์รู้สึกว่าอาจจะมีในเรื่องของการแบบ ความรักแบบลับๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าชาวราศีกุมคบกับใครก็ตามเขาไม่กล้าเปิดตัวคุณคุณสันนิษฐานไว้ก่อนเลยคุณอาจจะเป็นคนในความลับของใครของเขาหรือเขาอาจจะมีตัวจริงของเขาอยู่แล้วก็ได้นะคะต่อมาเป็นไพ่ Knight of Cup นั่นเองสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วความรักเกิดจากการเดินทางถ้าเกิดว่าชาวราศีกุมคนใดยังคงโสดอยู่ในช่วงนี้ถ้าคุณเดินทางปุ๊บคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจคนที่คุณรักนะจะเจอคนรักจากการเดินทางโดยความบังเอิญคุณไปเดินทางไปเที่ยวคุณเดินทางไปเยี่ยมเยียนญาติพี่น้องหรืออะไรก็แล้วแต่ในช่วงนี้มีโอกาสที่จะเจอคนรักคนที่ถูกใจจากการเดินทางได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีกุมในช่วงเดือนตุลาคมส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมนะคะแล้วก็ราศีธาตุน้ำซะเป็นส่วนใหญ่นะ ต่อมาอาจารย์ขอสรุปไพ่นะให้กับชาวราศีกุมก็แล้วกันนะคะ ราศีกุมไพ่สรุปใบแรก 4เหรียญ2ถ้วยแล้วก็ต่อมาด้วย5ถ้วยนั่นเองมาดูที่ไพ่4เหรียญกันเลยนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีกุมรู้สึกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังในการวางแผนในการใช้เงินจับจ่ายใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าบางทีคุณคิดว่าเงินหรือเศรษฐกิจในช่วงนี้มันไม่ค่อยดีทำให้ชาวราศีกุมค่อนข้างคิดเยอะนะคะมีการวางแผนในการใช้เงินส่วนนี้ให้มันคุ้มค่าใช้เงินส่วนนี้ในการลงทุนใช้เงินส่วนนี้ในการ ไว้ใช้จ่ายในครอบครัวนะอย่างนั้นอย่างนี้เอาไป เที่ยวได้เอาไปกินเอาไปอะไรอย่างเงี้ยมีการแยกสัดส่วนในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะลงตัวนะคะในเรื่องของการใช้เงินนะไม่ใช่จ่ายฟุ่มเฟือยแล้วนะในช่วงนี้ชาวราศีกุมเป็นคนที่รู้จักการใช้จ่ายเงินมากๆนะคะแล้วในเรื่องของบางทีถ้าคุณคบหาดูใจกับใครก็ตามคุณมักที่จะเจอคนที่แบบ บางทีเขาอาจจะเป็นคนประหยัดเป็นคนมัธยัสถ์อะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ไม่อยากใช้คำว่าขี้เหนียวหรอกนะคะบางทีเขาเป็นคนที่ชอบใช้เงินหรือใช้เงินเป็นอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะมีโอกาสคบหาดูใจกับคนแบบนี้ก็ได้นะคะในช่วงนี้แล้วอีกบางทีคุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่บางคนชอบกักความสัมพันธ์คุณเอาไว้ทั้งๆที่เขาอาจจะมีคนคบคนคุยหลายคนอยู่แล้วแต่ก็ยังอยากกักความสัมพันธ์กับชาวราศีกุมเอาไว้อยู่ให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกให้เป็นหนึ่งในความรักของเขาอะไรอย่างเงี้ยบางทีอันนี้มันก็ดูไม่แฟร์กับชาวราศีกุมนะคนคนนี้ เป็นคนเห็นแก่ตัวพอสมควรถ้าออกมาได้ควรที่จะออกมากับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะต่อมาเป็นไพ่2ถ้วยใบนี้นะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้นะคู่ของคุณจะเข้าใจคุณเป็นอย่างดีคุณจะทำอะไรเขาก็สามารถ support ช่วยเหลือเกื้อกูลคุณเป็นอย่างดีเป็นความรักที่เข้าใจกันเป็นอย่างดีมองตาและรู้ใจนะคะนี่แหละเป็นความรักที่แบบเหมือนคุณรู้สึกว่าเอ๊ะนี่แหละเขาคือรักแท้ของฉันเขาเป็นคู่แท้ของฉันที่เขาเข้าใจฉันทุกๆอย่างนะคะ นะต่อมาเป็นไพ่5ถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีกุมนะคะถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักที่มันเพิ่งจบลงหรือมันกำลังจะจบลงก็ตามนะคะคุณเพิ่งจะมารู้ว่าเอ๊ะคุณรักเขามากแค่ไหนหรืออาจจะเป็นอีกคนนึงนะคะอาจจะเป็นคนรักของชาวราศีกุมก็ได้ที่เขารู้สึกว่าเสียดายเสียใจกับความสัมพันธ์ที่มันจบลงนะคะทั้งๆที่อยากจะรักษาสถานะความสัมพันธ์กับชาวราศีกุมเอาไว้เขาก็เพิ่งที่จะรู้ตัวแล้วแหละว่าเขารักชาวราศีกุมมากแค่ไหนหรืออยากจะมีชาวราศีกุมอยู่อะไรเงี้ยในวันที่ไม่มีคุณแล้วชีวิตมันดูว่างเปล่านะหรืออะไรประมาณนี้แต่มันก็สายเกินไปแล้วนะคะชาวราศีกุมอาจจะ เดินไปไกลละอาจจะแยกย้ายกันไปรู้ชาวราศีกุมอาจจะมีคนรักแต่งงานไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะแต่เขาก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังเสียดายอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ